เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ Intel เพิ่งเปิดตัวไอเนี้ยไปนะครับ Core Ultra สองร้อย นะครับ เป็นโปรเซสเซอร์แบบสถาปัตยกรรมใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่ามันก็มีกระแสสองฝั่งนะ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเขาเนี่ยไม่ถูกใจโปรเซสเซอร์ตัวนี้เพราะว่ามันไม่แรงนะครับ มันไม่แรงยังไง เพราะว่า Intel เองนะครับเขายังบอกมาเลยว่าประสิทธิภาพในด้านการเล่นเกมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แรงขึ้นหรือบางจังหวะอาจจะด้อยกว่า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เค ตัวท็อปในรุ่นปัจจุบันด้วยซ้ำนะครับ ในขณะที่บางคนเขามองว่าเฮ้ยมันก็โอเค ในเมื่อการประหยัดพลังงานของเขาเนี่ยมันดีขึ้นเยอะนะครับ ในจุดที่ประหยัดไฟมากที่สุดเนี่ยจะดีขึ้นกว่าตัว หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เค ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์เลยทีเดียวนะครับ อันนี้แล้วแต่คุณจะคิดนะครับ คิดยังไงสามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ แต่เอาจริงฮะไอ้โปรเซสเซอร์ใน gen เนี่ยครับทั้ง สอง ค่ายมันเป็นแนวนี้ทั้งหมดนะครับ AMD Ryzen เก้าพัน ก็ไปแล้วก่อนหน้านะครับ ไม่ได้เน้นแรงเน้นประหยัดไฟ ครั้งนี้ Intel ก็เหมือนจะได้บทเรียนจากตัว Gen สิบสาม Gen สิบสี่ ที่เค้นกันจนสุดตัวจะมีประเด็นขึ้นมา เขาก็เลยกลับมาสู่ทางสายกลางที่เน้นความเย็น เน้นในเรื่องของประสิทธิภาพที่ไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่ว่า efficiency ที่ดีมากกว่าแทนนะครับ แต่ว่าเดือนนี้ผมบอกเลยนะว่าโปรเซสเซอร์เนี่ยตลาดเนี้ยจะสนุกอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่า Intel เนี่ยจะเปิดให้เราแบบโชว์ผลทดสอบอะในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบ กว่าๆเดือนนี้นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นฮะเรามีข่าวว่า AMD ครับก็รอขัดขาอยู่เช่นกันด้วยโปรเซสเซอร์ Ryzen เก้าพัน Series เอ็กซ์ สาม ดี นั่นเองฮะพูดกันถึง AMD Ryzen เก้าพัน เอ็กซ์ สาม ดี เนี่ยครับแน่นอนฮะมันเป็นโปรเซสเซอร์ที่หลายๆคนรอคอยนะครับหลังจากที่ Ryzen เก้าพัน ธรรมดาเปิดตัวออกมาแล้วไม่ถูกใจเกมเมอร์เลยนะครับ เพราะว่าประสิทธิภาพในการเล่นเกมนั้น มันไม่ได้ดีขึ้นกว่า gen ก่อนหน้านะครับ แต่มันไปเน้นเรื่องประหยัดไฟต่างๆแทนนะครับ ก็เหมือนคอนเซปต์เดี่ยว Intel นะครับทำให้ผมเวลาพูดถึงไอ้ตัว Ryzen เก้าพัน เนี่ย คนส่วนใหญ่นะครับคอมเมนต์เข้ามานะว่า รอ เก้าพัน เอ็กซ์ สาม ดี เถอะ เพราะว่าไอตัว เจ็ดพัน เอ็กซ์ สาม ดี มันทำประสิทธิภาพในการเล่นเกมได้ดีใช่ไหม เขาก็เลยมองว่า เก้าพัน เอ็กซ์ สาม ดี เนี่ยมันต้องอัปเกรดขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ผมไปเห็นข้อมูลมาจากทางต่างประเทศนะครับ เป็นการสนทนากันระหว่าง member ของฟอรัมของ Chip Hell นะครับ อันนี้ก็เป็น ภาษาจีนนะเขาก็มักจะคุยอะไรที่มันแบบว่าก่อนเปิดตัวจริงกันอยู่แล้ว เพราะว่าประเทศจีนก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าเขาเป็นแหล่งผลิตพวกสินค้าแทบจะทุกอย่างนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ เรื่อง เอ็น ดี เอ เหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยสนใจอะไรกันสักเท่าไหร่นะครับ มีพนักงานมาคุยกันหราๆเลยนะครับ อันนี้ฮะมีคนไปแคปมานะครับว่าเขาเห็นเนี่ยพนักงานของ AMD นะครับไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียชื่อว่า Bilibili นะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับเป็นโซเชียลมีเดียของทางจีนเจ้าใหญ่เลยเนี่ยครับเขาบอกว่า AMD เนี่ยจะมีการเปิดตัว Ryzen เก้าพัน เอ็กซ์ สาม ดี ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง ห้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ ส่วนการประกาศข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยฮะหรือว่าเปิดตัวแบบว่าโชว์สเปคอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมาในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ซึ่งเป็น หนึ่ง วันหลังจากที่ Intel Core Ultra สองร้อย วางจำหน่ายนะครับ ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าสนุกเลยนะครับ Intel เนี่ยวาง Core Ultra สองร้อย ยี่สิบสี่ ตุลา ยี่สิบห้า AMD เปิดตัว Ryzen เก้าพัน เอ็กซ์ สาม ดี เข้ามาเลยนะครับ ประมาณว่า สู้กันไปสู้กันมาไม่มีใครยอมใครจริงๆนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าข้อมูลตรงนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมเอาข่าวมาฝากกันจากทางต่างประเทศเฉยๆนะครับ ส่วนข้อมูลจาก leaker อีกเจ้าหนึ่งนะครับ อย่างผู้ใช้ Twitter ชื่อ เก้าห้าห้าศูนย์ Pro นะครับ คนนี้ก็เป็นคนที่ปล่อยข่าวหลุดอะไรต่างๆออกมาบ่อยเหมือนกันนะครับ และหลายๆ ครั้งก็จริงด้วยนะครับ อันนี้เขาบอกมาว่า AMD เนี่ยจะเปิดในวันที่ เจ็ด เดือน สิบเอ็ด หรือว่าอีกไม่กี่วันหลังจากที่คนเมื่อกี้ใน Chiphell เขาคุยกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันไหนแต่ว่ามันน่าจะอยู่ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกาที่จะถึงนี้นะครับ อันนี้ก็บอกไปเลยนะครับว่าถ้าใครกำลังจะประกอบคอมใหม่ แบบประกอบคอมใหม่เครื่องคุณรอดู สอง แพลตฟอร์มให้ดีเลยนะครับ เพราะว่า Intel เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนบอร์ดใหม่นะครับ ส่วน AMD ก็ยังคงเป็นไอตัว เอ เอ็ม ไฟว์ เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่อยู่ เอ เอ็ม โฟร์ ก็ถ้าประสิทธิภาพของ เก้าพัน เอ็กซ์ สาม ดี น่าประทับใจก็อาจจะถึงเวลาให้คุณเปลี่ยนเข้ามาได้แล้วด้วย เช่นเดียวกันนะครับ ยังไงเดี๋ยวมารอดูฮะ